สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ เอฟ ซี บอกว่า คิดถึงแปลงทุเรียนระยะชิดนะครับ สามคูณสิบเมตรนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับที่สวนคนเกษตรจชตนะครับ ก็เนื่องจากว่าผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับ วันนี้ครับบังเอิญ ก็ มา ถอนหญ้าตรงโคนต้นนะครับเพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมในการป้องกันไฟท็อปนะครับเพราะว่าแปลงนี้ พอฤดูฝนนะครับจะเจอกับน้ำหลากแล้วก็จะ น้ำจะหลากผ่านแปลงนี้นะครับทุกปีนะครับปีหนึ่งสามสี่รอบ นะครับปีที่แล้วสี่รอบ บางรอบก็ขังถึงสามวัน บางรอบก็ปาเข้าไปเจ็ดวันนะครับ ถ้าเราไม่ มา จัดการนะครับในการเตรียม รับมือกับไฟท็อปนะครับความเสี่ยงก็เกิดขึ้นได้กับต้นนะครับ มาดูครับนี่คือต้นนะครับก็ความสูง ใช้ได้เลยนะครับ สามถึงสี่ เมตรแล้วนะครับนี่นะครับก็เป็นการไว้กิ่งก้านแบบกางแขนนะครับ วิธีการไม่ยากนะครับผมก็มาแค่ มาจัดการตรงโคนต้นนี้นะครับนี่ นะจัดการถอนหญ้าตรงโคนต้นเป็น รัศมีนะครับ ก็ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ห้าสิบเซนบ้างสี่สิบเซนบ้างนะครับรอบโคนต้น ประมาณนี้นะครับทุกต้นนะครับทุกต้นเลย นะครับยาวไปนู่นเลยทุกต้นนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับนี่ ยาวไปนู่นเลยทั้งแถวนะครับก็ต้อง เสร็จแล้วผมก็จะเอาพวก <coughs> ไตรโคโนมานะครับ มาฉีดนะครับบางครั้ง ก็เอามาโรยเลยนะครับแล้วก็พวกเสือดำนะครับมาโรยเลย นะครับมาโรยรอบโคนต้นนี้ครับ เสือดำก็ต้นช้อนหนึ่งนะครับ ไตรโคโนมาต้นก็ช้อนหนึ่งนะครับเพราะว่าผมใส่บ่อยนะครับสามเดือนผมใส่ครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อป้องกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ป้องกันน้ำท่วมนะครับก็มาจัดการนี่ครับตามที่ท่านเห็นนะครับ ทุกต้นนะครับต้องต้องจัดการทุกต้นเลย เพื่อให้ต้นนี้โปร่งนะครับแล้วก็พยายามตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า ทั้งแปลงนะครับให้โปร่งนะครับ ก็ต้องจัดการ ให้ทันกับช่วงนี้ครับช่วง ช่วงฝนนะครับไม่งั้น น้ำมาก็เรียบร้อยนะครับ ก็คงหายข้องใจนะครับ นี่คือ มูซังคิงนะครับระยะชิด แต่ละต้นนี้ก็ ถือว่าสมบูรณ์นะครับตาม ตามแบบฉบับของทุเรียนระยะชิดนะครับถ้าหากว่าว่าเรา ไม่ปลูกแบบระยะชิดนะครับ ปลูกแบบไว้พุ่มโอ้ก็น่าดูนะครับ ตัวน่าดูเลยทีเดียวนะครับนี่เราเลี้ยงแบบ กิ่งซ้ายกิ่งขวานะครับกิ่งหน้ากิ่งหลังไม่เลี้ยง แต่ถ้าเราเลี้ยงไว้ฉัดหนึ่ง สี่กิ่งสี่กิ่งนะครับ ออกตกเหนือใต้ก็เป็นทรงพุ่มที่ ใหญ่โตเลยนะครับเนี่ยท่านดูนะครับแต่ละต้นเบิ่มเลย นี่ครับมาจัดการนะครับ ก็พยายามที่จัดการตรงโคนต้นนะครับตัดหญ้าให้โล่งเตียน นะครับ เนี่ยกิ่งก็จะปรุงแบบนี้นะครับ ก็ คงหายคิดถึงนะครับ อย่างสวยดีนะครับงดงาม นี่นะครับ แต่ละต้นนี้ถือว่า สวยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ อยากจะปลูกนะครับอยากจะปลูกในแนวของสวนคนเกษตรคือ ระยะชิดนะครับ ก็สามารถดำเนินการได้นะครับไม่ยาก แต่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับ นิ่งของผมนี่สิบเมตรนะครับระหว่างแถวระหว่างต้นนี้ก็ สามเมตรต้นหนึ่งสามเมตรต้นสามเมตรต้นถ้าระหว่างแถวนะครับท่านท่าน ท่านกว้างกว่านี้ได้ก็ยิ่งดีนะครับ อย่างน้อยสักสิบเอ็ด สิบสองเมตรนะครับสิบสองเมตรสวยนะครับสิบสองเมตร สามคูณสิบสองเมตรเพราะว่า สองเมตรตรงกลางเราไว้สำหรับ เครื่องจักร รถในการ ขนย้ายปุ๋ยหรือว่าเวลาเราฉีดยานะครับ รถสามารถขับเข้ามาได้ตรงกลางไม่มีปัญหากับใบแล้วก็เวลาเรายืนฉีดปุ๋ยอะไรนะครับมันไม่เกะกะ ใบมันไม่ชนกันนะครับก็อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เอาเอาสามคูณสิบแล้วกัน เฮ้ยขอไปสามคูณสิบสองแล้วกันสวย นะครับสวย นี่ผมดูแล้วผมว่าไม่กี่วันนะครับไม่กี่ปีมันก็จะ ชนกันนะครับเพราะนี่คือสามคูณสิบ ครับ โอเคครับก็ มีอีกท่านหนึ่งนะครับ ขับรถผ่านมาเมื่อเช้านี้เองนะครับผมมาที่แปลงถามว่า ทำไงทุเรียนมูซังคิงถึงได้ ใบเขียวอยู่ ตลอดนะครับ พอเห็นเหลืองๆก็เขียวเห็นเหลืองๆก็เขียวนะครับ ก็คือทางสวนผมนี่จะให้ปุ๋ยแบบแบบไม่อัดนะครับ คือคือไม่ ไม่แบบไม่ไม่อัดให้ ให้ทุเรียนกินนะครับไม่ใช่ว่าใส่ครั้งละเยอะๆแล้วก็ใส่แบบ ทีๆนะครับ ทางสวนก็จะสังเกตใบนะครับผมนี่การให้ปุ๋ยผมจะสังเกตที่ใบนะครับ คือพอใบเริ่มเหลืองหน่อยผมก็ให้นะครับ อ่านะแล้วก็ มาช่วงหลังนี้นะครับหลายคนงงว่าไม่ไม่ค่อยเห็นใบเหลืองๆนะครับไม่ค่อยเห็นใบเหลืองๆ ผมก็ให้บ่อยนะครับให้บ่อย ให้บ่อยแต่ให้น้อย <laughs> นะครับให้น้อย นะก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับคือให้บ่อยก็ให้ทุกเดือนนะครับ พอตอนนี้ผมลาออกจากราชการแล้วนะครับเพราะนั้นมูซังคิงผมจะไม่ค่อยเห็นใบเหลือง นะครับเมื่อเช้า ท่าน ผ่านมานะครับเพราะมันเป็นติดถนนนะครับ ขับรถผ่านมาแวะถามผมเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ทุเรียนใบไม่เหลืองใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ ผมก็ใช้ปุ๋ยนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับสลับกันสองตัว นะครับ แล้วก็ มีหยอดปุ๋ยสั่งตัดนะครับที่ผมผสมเองบ้างนะครับ ก็สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับพูดคุยกับผมได้ทักถามปัญหา นะครับ หรืออยากจะทำนะครับมีพื้นที่น้อยๆแบบนี้นี่เหมาะสำอย่างยิ่งนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่ ที่เกษียณอายุราชการนะครับ สองไร่สามงานนี่ร้อยแปดสิบต้นสบายๆนะครับ ไปไหนมาไหน เพื่อนก็จะถามเกษียณแล้วทำไมมาทำอะไรบ้าง ปลูกทุเรียนร้อยแปดสิบต้นเพื่อนก็บอกโอ้โห คงจะหลายไร่นะ <laughs> อ่าไม่ใช่นะครับเราปลูกระยะชิดนี่มันจะจะได้เยอะนี่ของผมสองไร่ สามงานสี่สองตารางวาร้อยแปดสิบต้นนะครับ นี่ขนาดพอดีนะครับไม่เหนื่อยเกินไปทำเล่นๆนะครับหลังเกษียณ ผมอายุราชการยังมีสามปีกว่านะครับผมก็ ลาออกมาแล้วนะครับก็รู้สึกว่า สุขภาพร่างกาย ดีขึ้นเยอะนะครับจากที่เราตื่นเช้า มืด นะครับแล้วก็ไป ทำงานนะครับ เสร็จแล้วกลับมาก็ค่ำ เสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่จะดูแลทุเรียน กำลังกายไม่ได้ออกนะครับ อ่านี่พอผม ลาออกมานะครับ ก็สามารถที่จะตื่นแต่เช้ามืดนะครับมาสวนเลยออกกำลังกายนะครับตัดหญ้านู่นนี่นั่นทำทุกอย่าง ด้วยตัวเองนะครับอ่า เวลาเราไปตรวจ สุขภาพนะครับโอ้น้ำหนักก็ดีลดลงไขมัน ตัวร้ายก็ลดน้อยลงความดันก็ดีขึ้นนะครับหมอก็ชื่นชมนะครับ โรคกงโรคเกาที่ เป็นบ่อยๆก็ลดลงนะครับนะครับใครที่อยากจะถามนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักทายพูดคุยกับผมได้นะครับว่ามีการจัดการเพิ่มเติมอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ เรื่องแมลงทางสวนผมไม่ค่อยจะ เอ่อเนื่องจากมันเป็นทุเรียน ทุเรียนเล็กนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยจะ เอ่อเน้นพ่นยาสักเท่าไหร่นะครับ เว้นแต่มีเวลามีเพี้ย เพี้ยหอยนะครับที่ที่ผมไม่ค่อยปลื้มนะครับเพราะว่าเพี้ยหอยนี่มันจะ ดูดน้ำเลี้ยงนะครับใบร่วงทั้งต้นได้นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ต้นนี้โทรมชะงักไปได้เลยผมก็จะ ฉีดพ่นเวลาเจอเพี้ยหอยนะครับส่วน เพี้ยไก่แจ้นะครับผมไม่ค่อยให้ความสำคัญนะครับ ผมถือว่าแป๊บเดียวนะครับมันก็ เดี๋ยวใบก็แก่เดี๋ยวมันก็ไป อีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวก็ เพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับตัวนี้ก็เช่นกันถ้าลงแล้วนะครับใบหงิกใบงอนี่ รีบเลยรีบเลยนะครับสองตัวสองตัวนะครับศัตรูสองตัวร้าย ท่านที่สนใจนะครับสอบถาม ตัวยาที่จะไปจัดการนะครับเนี่ยผมใช้ สองตัวนี้นะครับในการจัดการนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับทางสวนก็มีจำหน่ายด้วย นะครับ โอเคโอเคครับลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ